จากความเดิมในตอนที่แล้วเลนาร์ดนะครับได้ต่อสู้กับเจ้าชายแคนเนตที่มาแทนที่วิกเตอร์เพื่อตามหาไดอาน่ากลับมา และจูเลียตเธอเนี่ยก็หนีออกจากบ้านไปพักที่บ้านของเลนาร์ดเพื่อหาวิธีที่จะทำให้ตนเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม และเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไป ก่อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนหน้า ผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบน และก็ใต้ description ให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่ 4 ใน EP ที่ 17 และก็ 18 ได้เลยครับ ต่อจากความเดิมในตอนที่แล้ว เมื่อเลนาร์ดนะครับได้รอดพ้นจากเงื้อมือของเจ้าชายแคนเนตมาได้ เขาเนี่ยก็ได้กลับไปที่บ้าน และก็ได้เจอเข้ากับจูเลียตที่รอเขาอยู่ และอีกไม่กี่นาทีต่อมา พวกเขาเนี่ยก็ได้มีอะไรกันจากคำเชิญชวนของจูเลียต และเลนาร์ดเองเนี่ยก็ไม่สามารถต้านทานคำชวนนี้ของเธอได้ พอถึงรุ่งเช้าวันต่อมาชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังขับรถอยู่ครับจู่ๆรถเนี่ยก็เกิดเสียขึ้นมา เขาเนี่ยก็เลยเดินไปตามถนน จนเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่มีหญิงวัยชรากำลังโทรศัพท์คุยกับลูกสาวของเธออยู่ทำให้ชายหนุ่มนะครับพยายามขอเข้าบ้านของหญิงชราเพื่อจะใช้โทรศัพท์นั้น แต่หญิงชราเนี่ยก็ไม่เปิดประตูให้เขาเข้ามาเพราะลูกสาวของเธอเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอนั่นเองจนกระทั่งชายหนุ่มเนี่ยทนกับความหนาวเย็นที่เริ่มกัดกินผิวหนังของเขาไม่ไหว เขาเนี่ยก็เลยบุกเข้าไปในบ้านของหญิงชราในทันที เพียงแต่แทนที่เขาเนี่ยจะใช้โทรศัพท์หรือหลบหนาว เขาเนี่ยกลับเผยร่างที่แท้จริงออกมา ก่อนจะกัดกินหญิงวัยชราอย่างรวดเร็ว และชั่วพริบตานั้น ร่างกายของหญิงวัยชราก็เริ่มค่อยๆเย็นขึ้น จนแข็งไปทั่วทั้งตัว ผิดกับชายหนุ่มที่ตัวเย็นเฉียบครับกลับกลายเป็นอุณหภูมิปกติไร้ซึ่งความหนาวไป หลังจากนั้นนิก แฮงค์และจาวูก็ได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ จนพบว่าภายในบ้านของเหยื่อมีแค่รถยนต์ที่หายไป อีกทั้งสภาพศพเหยื่อเนี่ยก็เย็นเฉียบ แล้วก็มีรอยกัดที่คอ ทั้งๆที่ภายในบ้านเนี่ยไม่เย็นเลยสักนิดเดียว และเมื่อพวกเขาเนี่ยครับได้พูดคุยกับลูกสาวของเหยื่อ ก็ได้รู้ถึงเรื่องที่เหยื่อเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว และคนร้ายเนี่ยก็เป็นผู้ชายมาเคาะประตู เพราะว่ารถของเขาเนี่ยเสีย และเขาเนี่ยก็พังประตูเข้ามา และไม่ทันที่เธอเนี่ยจะแจ้งตำรวจทัน และพอตกดึกจาวูเนี่ยก็ได้โทรศัพท์บอกนิกและแฮงค์ถึงเรื่องที่มีคนเนี่ยพบรถของเหยื่อที่จอดอยู่ปั๊มน้ำมันมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกทำให้พวกเขาเนี่ยครับรีบเดินทางไปที่ปั๊มกันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นตำรวจหลายนายรวมถึงนิก แฮงค์และจาวูก็ได้สกัดกั้นจับคนร้ายในคดี และพวกเขาเนี่ยก็ขับรถไล่ตามจับอยู่นาน จนท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาเนี่ยก็จับคนร้ายที่กำลังหนาวสั่นอย่างผิดปกติได้ พร้อมกับที่เขาเนี่ยเผยร่างที่แท้จริงให้นิกได้เห็นขับไปยังสถานีตำรวจได้สำเร็จ ไม่นานนัก พวกเขาเนี่ยก็ได้ตรวจสอบประวัติของคนร้าย และก็พบว่าคนร้ายเนี่ยชื่อแคนเดอร์สันไม่มีประวัติอาชญากรรม และเขาเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่นอร์ทดาโกตาซึ่งห่างจากพอร์ตแลนด์มากนัก จังหวะนั้นเอง พวก เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปหาคนร้ายในห้องขัง
Cold as ice.
จนพบว่าคนร้ายเนี่ยแข็งตายอยู่ในห้องขังไปเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันเลนาร์ดเนี่ยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับเลือดที่เริ่มไหลออกมาจากบาดแผลที่ถูกยิงแบบไม่หยุด และจู่ๆความทรงจำที่เขาถูกยิงจนเกือบตาย ก็ย้อนกลับเข้ามาในหัวของเขา จนเขาเนี่ยเจ็บปวดก่อนจะสลบลงไปกับพื้น พอถึงรุ่งเช้าวันต่อมา นิก แฮงค์และจ่าวู ก็ได้เดินทางไปที่รถของแคนเดอร์สันที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้ไม่ไกลจากบ้านของเหยื่อ และภายในรถเนี่ยก็เต็มไปด้วยอาหาร และก็กระเป๋าอย่างละ3ทำให้พวกเขาเนี่ยคิดว่าคนร้ายมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีก2คน และก็อาจจะเป็นเหมือนแคนเดอร์สันอีกด้วย ส่วนทางฝั่งของเจ้าชายแคนเนตเขาเนี่ยก็สั่งการให้ลูกน้องเนี่ยค้นหาช่องทางที่นิกติดต่อกับแม่ของเขา เพื่อหลอกล่อให้แม่ของนิกเนี่ยพาไดอาน่ากลับมาที่พอร์ตแลนด์ก่อนที่อดาลินเนี่ยจะเดินเข้ามาหาเขา เพื่อรอให้ลูกน้องเนี่ยพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าในเมืองกันต่อ หลังจากนั้นอดาลินเนี่ยก็ได้เดินดูร้านเสื้อผ้าไปตามทาง จนเธอเนี่ยเจอเข้ากับชุดที่ถูกใจเขาพอดีทำให้เธอเนี่ยครับหยุดยืนมองมัน และสายตาของเธอก็ได้เหลือบไปเห็นจูเลียตผ่านกระจกที่สะท้อนฝั่งตรงข้าม แต่พอเธอเนี่ยหันหลังกลับไปมองก็ไม่เจอใครยืนอยู่เลย และทันใดนั้นเอง ลูกน้องเนี่ยก็เห็นความผิดปกติเข้าพอดี เขาเนี่ยก็เลยรีบกระโดดกันตัวอดาลินออกไปก่อน ก่อนที่รูปปั้นด้านบนเนี่ยจะตกลงมาใส่เธอ และจูเลียตเนี่ยก็ได้เดินจากไป กลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงก์กันบ้างครับ ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็เดินทางไปที่รถบ้านของน้ามาลี แล้วก็เปิดหนังสือกริมเพื่อค้นหาเวเซนที่พวกเขาเนี่ยกำลังพบเจออยู่ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย นิกเนี่ยก็เลยนึกถึงคำพูดที่มอนโรกับโรซาลี่เคยบอกพวกเขาว่ามีเวเซนที่จำศีลในหน้าหนาวอยู่ด้วย และเมื่อพวกเขาเนี่ยเดินทางไปหามอนโดกับโรซาลี่ แล้วก็เล่าเรื่องของคดีให้ทั้งคู่ได้ฟัง มอนโดกับโรซาลี่เนี่ยก็บอกกับพวกเขาว่า มันคือวอร์มาทีฟเชื้อสายนอร์เวย์ที่จะขโมยความร้อนจากมนุษย์ เพื่อให้มีชีวิตรอด เพราะพวกมันเนี่ยไม่สามารถอุ่นขึ้นได้จากสิ่งอื่นๆ พวกเขาเนี่ยจะจำศีลใต้ดินทุกฤดูหนาว รวมกลุ่มกันให้ความร้อน จังหวะนั้นเอง จูเลียตเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในร้านสมุนไพรเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พอเธอเนี่ยได้เห็นนิก ทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มมีปากเสียงไม่ลงรอยกัน จนมอนโรกับโรซาลี่เนี่ยงุนงงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทำให้จูเลียตนะครับเผยร่างที่แท้จริงออกมาให้ทุกคนได้เห็น พร้อมกับพูดขึ้นว่า นี่เนี่ยคือฉันในรูปแบบใหม่ พอใจหรือยังล่ะ ไม่มีใครเนี่ยช่วยอะไรฉันได้ ฉันเนี่ยพลาดที่มาที่นี่ พวกคุณเนี่ยร่วมมือกัน พอพูดจบ จูเลียตเนี่ยก็เดินจากไปในทันที และพอจูเลียตได้จากไป นิกเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้มอนโรกับโรซาลี่ได้ฟัง และจู่ๆจ่าวูเนี่ยก็โทรศัพท์เข้ามาหาพวกเขาถึงเรื่องที่มีผู้หญิงเนี่ยถูกโจมตีบนทางหลวง แต่ผู้หญิงเนี่ยไม่เป็นอะไร แต่คนโจมตีเนี่ยแข็งตายทำให้พวกเขาเนี่ยครับต้องรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ โดยที่มอนโดเนี่ยก็ไปกับพวกเขาด้วยเช่นกัน และเมื่อพวกเขาเนี่ยครับได้ไปถึงที่เกิดเหตุ ก็ได้พบว่าคนโจมตีเนี่ยเป็นผู้ชาย แล้วก็แข็งตายมา2รายแรก และพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยถูกกัด และก็คือเขาเนี่ยเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับแคนเดอร์สัน และตอนนี้เนี่ยก็เหลือวอร์มาทีฟอีกแค่1คนเท่านั้น หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้กลับไปยังสถานีตำรวจเพื่อหาแคนเดอร์สันที่มีใบขับขี่ของนอร์ทดาโกตาและก็พบว่ามีที่อยู่พอร์ตแลนด์ทั้งหมด7คน จังหวะนั้นเองพวกเขาเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุคนขับแท็กซี่แข็งตาย พอพวกเขาเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้พบว่าสภาพศพเนี่ยเหมือนคดีที่ผ่านๆมาและก็มีรอยกัดที่คอของเหยื่อแฮงเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ติดต่ออู่แท็กซี่ของเหยื่อเพื่อสอบถามประวัติของคนขับแท็กซี่ ไม่นานนักจาวูเนี่ยก็เดินมาบอกพวกเขาถึงเรื่องที่แคนเดอร์สันเนี่ยมีพี่น้อง3คน2คนแรกเนี่ยตายไปแล้วและคนสุดท้ายเนี่ยชื่อสเวนมีรอยสักรูปงูที่แขนและประวัติอาชญากรรมติดตัว ทำให้พวกเขาเนี่ยครับมุ่งหน้าไปที่อยู่ของสเวนกันในทันที และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ไปถึงพวกเขาเนี่ยก็พบกับชั้นใต้ดินที่มีวอลมาทีฟนอนจำศีลกันอยู่เต็มไปหมด แต่จู่ๆพวกมันเนี่ยก็ตื่นขึ้นแล้วก็เข้าจู่โจมพวกเขาทำให้พวกเขาเนี่ยครับต้องรีบวิ่งหนีออกนอกบ้านกันไป และทันใดนั้นเองวอลมาทีฟเนี่ยก็เริ่มหนาวสั่นกันขึ้นมาโดยเริ่มจากสเวนทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจพาวอลมาทีฟทุกคนลงไปจำศีลที่ชั้นใต้ดินเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้ตำรวจเนี่ยมาเจอวอลมาทีฟที่บริสุทธิ์คนอื่นๆส่วนสเวนที่แข็งตายไปแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้พาสเวนไปไว้ในแท็กซี่ซึ่งห่างไกลจากบ้านจำศีลก่อนที่ EP ที่ 17 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 18 กันเลยนะครับและใน EP นี้เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นในกลางดึกคืนหนึ่งในตอนนี้นิก แฮงค์ มอนโรและโรซาลี่ก็ได้นั่งปรึกษาหารือกันถึงเรื่องของจูเลียตแต่ทว่าก็ยังไม่มีใครในคิดวิธีรักษาจูเลียตได้เลยสักคนทำให้นิกนะครับเริ่มรู้สึกเครียดขึ้นมาถึงขั้นที่เดินออกจากบ้านไปพอตั้งแต่ที่จูเลียตเนี่ยออกจากบ้านของเขาไปเขาเนี่ยก็เดินทางตามหาเธอไปทุกที่แต่ไม่ว่าไปที่ไหนก็กลับไม่เจอเธออยู่เลย ซึ่งฝ่ายโรซาลี่เนี่ยก็คิดว่าหนังสือที่แม่ของเลนาเนี่ยเป็นคนเก็บเอาไว้อาจจะมีคำตอบในการช่วยจูเลียตก็ได้เธอเนี่ยก็เลยคิดที่จะขอยืมหนังสือเฮกเซนบีจากเลนาร์ดมา ขณะเดียวกันจูเลียตเนี่ยก็ได้ไปนั่งที่บาร์แห่งหนึ่งแต่แล้วจู่ๆชายแปลกหน้าเนี่ยก็เข้ามาจีบเธอทำให้เธอเนี่ยครับได้แต่ยิ้มเยาะพร้อมกับเผยร่างเฮกเซนบีออกมาก่อนจะทำลายเขาแล้วก็ทำลายร้านจนพังอย่างรวดเร็ว และเช้าวันต่อมานิกและแฮงเนี่ยก็ได้ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งและจ่าวูเนี่ยก็บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่ภารโรงลอเรนคิวเบิร์นถูกฆาตกรรมในกลางดึกและนายอำเภอฟาริสเนี่ยก็รับเรื่องนี้ก็เลยถึงที่เกิดเหตุก่อนพวกเขา และจากสภาพศพของภารโรงลอเรนก็คล้ายกับถูกสัตว์ป่าฆ่าตายแต่ทว่าในโรงเรียนเนี่ยก็ไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาแน่นอน ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็ได้นำหนังสือเฮกเซนบีดไปให้มอนโดกับโรซาลี่โดยที่เขาเนี่ยครับไม่ได้เล่าเรื่องที่ตนเนี่ยมีอะไรกับจูเลียต และก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินออกจากร้านสมุนไพรไปเขาเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า ระวังหนังสือให้ดีห้ามปิดมันเด็ดขาด กลับมาที่ทางฝั่งของเด็กแฮงและฟาริสในตอนนี้ครับพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็ได้พูดคุยกับผอ.ก่อนจะพบว่าภารโรงลอเรนไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนักแถมยังเป็นคนเก็บตัวและก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้ามาในโรงเรียนได้นอกจากภารโรงและผอ.
แต่ไม่นานมานี้มีการเหยียดเผ่าพันธุ์ของไซมอนจอร์จนักเรียนปี 2 คนหนึ่งเกิดขึ้น และมันเนี่ยก็เป็นภาพวิ่งควายที่มีคนผิวสีแดงในขี่หลัง แล้วก็ยโสเหมือนคนขาว แล้วก็ภาพหยาบคายอื่นๆ ไซมอนเนี่ยก็เลยลาออกจากโรงเรียนไปก่อนที่เขาเนี่ยจะเรียนจบ พอเป็นแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้พวกเขานะครับตัดสินใจค้นหาข้อมูลของภารโรงลอเรนกับไซมอนกัน จนพบว่าภารโรงลอเรนมีประวัติทำลายร่างกาย แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกจับ ส่วนไซมอนเนี่ยก็ได้รับการอุปถัมภ์เพราะพ่อเนี่ยเสียชีวิตบนทางหลวง และเขาเนี่ยก็ถูกลากลงจากรถแล้วก็ทำร้ายจนตาย แล้วก็ไม่มีใครรู้ตัวคนร้าย ทำให้นายอำเภอฟาริสตัดสินใจโทรศัพท์ติดต่อหาเผ่าของพ่อไซมอนเพื่อสอบถามข้อมูลต่อไป จังหวะนั้นเองจาวูเนี่ยก็ได้เดินมาบอกนิกถึงเรื่องที่จูเลียนเนี่ยถูกจับกุมข้อหาทำร้ายร่างกาย นิกนะครับก็เลยรีบไปหาจูเลียนในห้องขังโดยที่แฮงค์และนายอำเภอฟาริสก็ได้เดินทางไปยังเผ่าของพ่อไซมอนในทันที
Me that this is my
และเมื่อนิกนะครับได้เจอ กับจูเลียตเขาเนี่ยก็
That's what you think I'm doing.
Juliet, you're not even giving us a chance to figure this out.
พยายามถา มหาเหตุผลที่ จูเลียตได้ทำร้ายร่างกายคนอื่น
What do you want to figure out, Nick?
เธอเนี่ยก็ได้บอกกับเขาขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยพยายามเป็นเฮกเซนบีดที่ดีกริมกับเฮกเซนบีดจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ยังไงฉันเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันมันเนี่ยเป็นเพราะคุณและเป็นเพราะฉันที่รักคุณแต่ฉันเนี่ยชอบพลังนี้และรู้ว่าคุณเนี่ยก็ชอบพลังนี้เหมือนกัน นิกนะครับก็เลยตอบเธอกลับไปว่า ผมเนี่ยจะไม่ช่วยคุณออกไปถ้าคุณคิดว่าผมจะมาช่วยคุณ คุณเนี่ยอยู่ในนี้จะปลอดภัยกว่า ขณะเดียวกันแฮงค์และนายอำเภอฟาริสก็ได้พูดคุยกับเฮกเตอร์ที่เล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องที่ไซมอนเนี่ยติดอยู่ในอดีตแล้วก็โตมากับความทรงจำที่เลวร้ายเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเผ่าแล้วแต่พอเกิดเรื่องการเหยียดเผ่าพันธุ์เขาเนี่ยก็คิดที่จะกลับเข้ามาเผ่าเพื่อค้นหาผู้พิทักษ์ของตนและตอนนี้ไซมอนเนี่ยก็อยู่บนหุบเขาแห่งจิตวิญญาณ ส่วนพ่อของไซมอนเขาเนี่ยก็ถูกชาย3คนตีจนตายและพวกมันก็ทำด้วยความเกลียดชังไม่ใช่ชิงทรัพย์และตำรวจเนี่ยก็ไม่สนใจการตายของเขาเลย จังหวะนั้นเองนิกเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาหาแฮงค์เพื่อเล่าเรื่องของจูเลียตให้เขาได้ฟังก่อนที่นิกเนี่ยจะบอกเขาขึ้นมาว่า ตอนนี้เนี่ยมีเหยื่ออีกรายชื่อเฮกลี่ที่อู่ซ่อมรถฉันเนี่ยจะไปก่อน และเมื่อนิกแฮงค์และจ่าวูได้ไปถึงอู่ซ่อมรถก็ได้พบว่าสภาพศพของเฮกลี่มันก็ภารโรงไม่มีผิดครับและเหยื่อเนี่ยก็มีประวัติถูกจับข้อหาเมาทำร้ายร่างกายเหมือนกับภารโรงอีกด้วยทำให้เขาเนี่ยคิดว่าเหยื่อทั้งสองรายอาจจะมีความเชื่อมโยงกัน หลังจากนั้น
We have similar records.
จ่าวูเนี่ยก็ได้ค้น หาความเชื่อมโยง
Let's run every name on these contacts and every name on the Juliet contacts, see if we get a match,
กัน จนได้พบว่าเหยื่อทั้งสองรายเนี่ยรู้จัก กัน พวกเขาเนี่ยก็เลย ค้นหารายชื่อที่เกี่ยวข้องกับเหยื่อทั้งสองในทันที
and run back contacts on.
ขณะเดียวกันทางด้านของไซมอนที่กำลังอยู่ในหุบเขาแห่งจิตวิญญาณเขาเนี่ยก็ได้ทำพิธีเรียกผู้พิทักษ์ออกมาให้สิงร่างของตัวเอง กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์จาวูและนายอำเภอฟาริสพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกับรายชื่อของชายที่มีชื่อว่าแม็กเวลเขาเนี่ยอายุพอๆกับเหยื่อ2รายแรกซึ่งแม็กเวลเนี่ยถูกจับพร้อมกับเหยื่อ2รายแรกหรือก็คือเหยื่อทั้งสองและแม็กเวลเนี่ยเล่นงานคนกลุ่มเดียวกันนั่นเอง ทำให้พวกเขาเนี่ยครับรีบเดินทางไปที่บ้านของแม็กเวลและพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นภายในบ้านของเขาก่อนที่แม็กเวลจะกระเด็นออกมาจากทางด้านหน้าต่างของบ้าน และจังหวะนั้นเองนิกและแฮงเนี่ยก็พยายามเข้าจับกุมตัวคนร้ายแต่ใบหน้าของคนร้ายกลับคล้ายสิงโตเรืองแสงก่อนที่มันเนี่ยจะวิ่งหนีพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว และในรุ่งเช้าวันต่อมามอนโดกับโรซาลี่ก็ได้โทรศัพท์ไปหาเลนาร์ดเพื่อถามปริมาณของส่วนผสมยารักษาจูเลียตแต่เขาเนี่ยครับก็จำยาที่แม่ของเขาเนี่ยปรุงไม่ได้สักเท่าไหร่ และหลังจากวางสายกันไปเลนาร์ดเนี่ยก็เห็นชายที่ยืนอยู่ด้านหน้าของเขาที่กำลังเปิดกระเป๋าเงินดูแบงค์ของตัวเองอยู่เลนาร์ดเนี่ยก็เลยเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างบนแบงค์นั้นจนเขาเนี่ยเดินตามชายแปลกหน้าแล้วก็เสยมาใส่หน้าของชายแปลกหน้าเต็มเหนียว ส่วนทางฝั่งของนิกแฮงค์และนายอำเภอฟาริสพวกเขาเนี่ยก็ไปหาเฮกเตอร์เพื่อเล่าถึงสิ่งที่พวกเขาได้เจอและมันเนี่ยก็คือมิชิมิชูเรื่องงูเสือน้ำมีเขาที่เกี่ยวข้องกับแม่ของไซมอนซึ่งไซมอนเนี่ยอาจถูกมันครอบงำอยู่และการที่จะรู้ได้ว่าไซมอนเนี่ยตั้งใจทำอะไรไปที่ไหนพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องเข้าไปในความฝันของไซมอนก่อน ขณะเดียวกันเลนาเนี่ยก็ได้กลับไปยังสถานีตำรวจพร้อมกับกระเป๋าเงินของชายแปลกหน้าที่มีชื่อว่าแฮนเตอร์แล้วก็พบว่าภายในกระเป๋าเงินนั้นไม่มีสัญลักษณ์ที่เลนาเนี่ยเคยเห็นก่อนหน้านี้อยู่เลย จังหวะนั้นเองจ่าวูเนี่ยก็ได้เข้ามารายงานคดีให้เลนาได้ฟังและเขาเนี่ยก็บอกกับจ่าวูขึ้นมาว่า กระเป๋าเงินใบนี้เนี่ยไม่ใช่ของผมแต่มาอยู่ในเสื้อโค้ทของผมช่วยหาเจ้าของกระเป๋าใบนี้ให้ที พอพูดจบเลนาเนี่ยก็ได้ส่งกระเป๋าเงินให้กับจ่าวู กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และนายอำเภอฟาริสและก็เฮกเตอร์ครับพวกเขาเนี่ยได้ขึ้นไปทำพิธีเข้าฝันไซมอนกันบนหุบเขาและก็ปรากฏว่าแฮงค์เนี่ยสามารถเห็นอดีตของไซมอนและเมื่อครั้งที่ไซมอนเนี่ยยังเด็กแล้วก็เห็นเหยื่อในคดี2คนพร้อมกับแม็กเวลที่กำลังทุบตีพ่อของไซมอนจนเสียชีวิตคาที่โดยที่ไซมอนวัยเด็กเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ไซมอนวัยเด็กเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้และก็ไม่มีตำรวจนายไหนเชื่อคำพูดหรือตั้งใจสืบคดีของพ่อไซมอนเลยสักคน หลังจากนั้นแฮงค์เนี่ยก็รีบวิ่งไปที่หลุมศพของพ่อไซมอนจนเขาเนี่ยได้เจอเข้ากับไซมอน และทันใดนั้นเองมิชิมิชูที่อยู่ในร่างของไซมอนก็ย้ายเข้ามาสิงในร่างของแฮงค์ก่อนที่มันเนี่ยจะหนีทุกคนไป ทำให้เฮกเตอร์นิกและนายอำเภอฟาริสที่วิ่งตามแฮงค์มาก็ได้เจอเข้ากับไซมอนที่ข้อเท้าบาดเจ็บเข้าพอดีเฮกเตอร์เนี่ยก็เลยบอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า ไซมอนเนี่ยได้รับบาดเจ็บมิชิมิชูเนี่ยก็เลยย้ายเข้าไปสิงร่างแฮงค์มันเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์แต่บางครั้งเนี่ยมันก็กระหายเลือดและจะไม่ยอมหยุดจนกว่ามันเนี่ยจะแก้แค้นได้สำเร็จ หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปในบ้านของแม็กเวลโดยที่ให้แม็กเวลเนี่ยนั่งรออยู่ในรถตำรวจจนแฮงค์นะครับที่ถูกมิชิมิชูสิงร่างอยู่ก็ได้เดินเข้ามาในบ้านและเฮกเตอร์เนี่ยก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้มิชิมิชูเนี่ยออกจากร่างของแฮงค์ไป แต่เมื่อมันเนี่ยเห็นนิกเข้ามันเนี่ยก็เข้าทำลายนิกอย่างไม่ออมแรงจนเฮกเตอร์เนี่ยต้องใช้ผงสีแดงบางอย่างเป่าใส่หน้าของแฮงค์ก่อนที่มิชิมิชูจะออกจากร่างของเขาไปในที่สุด และพอเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงแฮงค์เนี่ยก็เลือดขึ้นหน้าทันทีที่ได้เห็นแม็กเวลพอเขาเนี่ยครับเห็นสิ่งที่ไซมอนได้เห็นทำให้เขาเนี่ยทนไม่ไหวที่แม็กเวลเนี่ยยังลอยนวลอยู่และก็ไม่มีหลักฐานอะไรมาเอาผิดแม็กเวลได้อีกผิดกันกับที่ไซมอนเนี่ยต้องถูกจับเข้าคุกเพราะฆ่าคนที่ฆ่าพ่อของตนไป2คนนั่นเอง และในกลางดึกคืนนั้นมิชิมิชูเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปในบ้านของแม็กเวลแล้วก็ฆ่าเขาจนตายคามือก่อนที่มันจะวิ่งออกจากบ้านไปแล้วก็ปรากฏว่ามิชิมิชูเนี่ยได้สิงร่างของนายอำเภอฟาริสในการฆ่าแม็กเวลก่อนที่ EP ที่ 18 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องกริมในซีซั่นที่ 4 ใน EP ที่ 17 และก็ 18 ครับใน 2 EP นี้พวกผมนะครับรู้สึกว่าจูเลียนเนี่ยดูเหมือนจะโหดขึ้นเรื่อยๆและจิตใจของเธอเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปแถมเธอเนี่ยกลับชื่นชอบพลังของเฮกเซนบีดอีกและนั่นเนี่ยก็ทำให้นิกต้องเร่งหาวิธีที่จะช่วยจูเลียตให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ส่วนเลนานะครับใน EP นี้เนี่ยเขาก็ทำให้พวกผมเนี่ยโมโหกันอีกแล้วครับทำไมเขาเนี่ยชอบมาตีท้ายครัวนิกอยู่เรื่อยเลยและท่านนิกเนี่ยรู้เรื่องนี้เข้ามันจะต้องจบไม่สวยอย่างแน่นอนและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมรับฟังกันต่อได้ใน EP ถัดๆไปเลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ